สวัสดีครับ มาพบกับช่อง saradedechannel กันอีกครั้งนะครับ EP นี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแปลงข้อความให้กลายเป็นเสียง ด้วยการใช้ Google นะครับ พอเราเปิด Google ขึ้นมาให้เราพิมพ์ที่ช่อง search หาเลยนะครับ พิมพ์เป็น text to text ก็ได้ครับ text ขีดกลางนะครับ to ขีดกลางแล้วก็ speech นะครับ speech นะครับลอง enter ดูได้เลยนะครับ แล้วเราก็เลื่อนหาที่เป็นของ Google นะครับ นี่เรามาเจอแล้ว Google Cloud นะครับ Text to Speech อันนี้ครับ ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ พอเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องไปกดอะไรนะครับ ให้เลื่อนมาดูข้างล่างก่อนนะครับ เนี่ยตรง text to speak ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเป็นข้อความภาษาอังกฤษอันนี้เราสามารถที่จะลบทิ้งได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ภาษาที่เราต้องการเข้าไปนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ ผมจะพิมพ์คำว่า สวัสดีครับ ผมมาจากช่อง saradedechannel นี้พอช่องภาษาตรงนี้ครับ ช่อง language local นะครับ เราก็เลือกเป็นภาษาไทย เพราะว่าเราพิมพ์เป็นภาษาไทยไปนะครับ ดึงลงมาเรื่อยๆนะครับ จะเป็นภาษาไทย ส่วนฝั่งขวามือ HD Voice ตรงนี้คือจะเป็นเสียงที่เราเลือกนะครับว่าจะให้เป็นเสียงแบบไหน แต่ผมชอบเสียงตัวนี้ครับคลิป HD ชาโรนนี่ฮะ ส่วน small home speaker ตรงนี้ก็เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ครับ speed แล้วพวกนี้ก็เท่าเดิมว่า1อันนี้เท่าเดิมครับ กด speak it นะฮะ อันนี้เครื่องจะถามว่าเราไม่ใช่ robot ใช่ไหม เราติ๊กถูกไปเลยครับ
สวัสดีครับ ผมมาจากช่อง saradedechannel
นี่ฮะ มันก็จะเปลี่ยนออกมา นี่ผมพิมพ์ผิดนะครับ ลองอีกทีนะครับ ลองกดอีกที
สวัสดีครับ ผมมาจากช่อง saradedechannel
นี่ฮะ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นของฟรีนะครับ ผมแนะนำว่าให้พิมพ์สักประมาณสักไม่เกิน2บรรทัดนะครับ ถ้าเกินนี้เครื่องมันจะรันช้านะครับ แล้วเราจะเอา เสียงตัวนี้ไปใช้ได้ยังไงนะครับ ผมใช้โปรแกรม นี่ฮะเป็นโปรแกรมตัวนี้ครับ Bandicam บันทึกเสียงที่เรา แปลออกมานะครับ อัดไว้ครับ เราสามารถเอาไปใช้กับคลิปต่างๆของเราได้นะครับ สำหรับ EP นี้ผมก็ มีข้อมูลมาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ถ้า ท่านใด มีความสงสัยก็ ทิ้งข้อความไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะ มาตอบคำถามนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปครับ สวัสดีครับผม